สวัสดีค่ะ นี่คือ The Bloom Podcast ที่จะมาไขทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเรียน และจะมามอบความรู้ให้กับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับมิวที่ The Bloom Podcast นะคะ วันนี้เนี่ยมิวอยากจะมาชวนทุกคนนะคะพูดคุยกันเรื่องของอารมณ์เนาะเพราะมิวรู้สึกว่าอารมณ์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เราจะต้องจัดการให้ดี ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการจัดการกับอารมณ์ที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้ทุกอย่างพังได้นะคะ ที่มิวอยากจะมาชวนทุกคนพูดถึงเรื่องอารมณ์เนี่ยเพราะว่ามิวเนี่ยได้ดูข่าวแล้วก็เห็นข่าวทุกวันนี้นะคะ มักจะมีข่าวทำนองว่าคนขับรถชนกัน แล้วก็มีคนเนี่ยที่หัวร้อนออกมาโวยวายใส่กันบนท้องถนนเนี่ยมีให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆเลย มันจะเป็นการแสดงออกทางอารมณ์เนาะโดยการระบายใส่กันในที่สาธารณะนะคะ ก็แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าคนเหล่านี้มีการจัดการทางอารมณ์ที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ หรือที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆว่า EQ หรือ emotional intelligence ค่อนข้างต่ำนั่นเองค่ะ เรามาดูความหมายของคำว่า emotional intelligence กันนะคะ emotional intelligence หรือ EQ เนี่ยมันคือความสามารถในการรับรู้ควบคุมและประเมินอารมณ์ตัวเองได้นะคะ นักวิจัยบางคนเนี่ยเขาบอกว่า EQ สามารถที่จะเรียนรู้และก็พัฒนาได้นะคะ ในขณะที่บางคนเนี่ยก็กล่าวไว้ว่า EQ เนี่ยเป็น innate ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดค่ะ ความสามารถในการแสดงและควบคุมอารมณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ นอกจากนี้มันยังรวมไปถึงความสามารถในการเข้าใจ ตีความและการตอบสนองอารมณ์ของผู้อื่นก็สำคัญเช่นเดียวกัน ทุกคนลองจินตนาการนะคะว่าถ้าโลกของเราเนี่ยเราไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกซึ่งกันและกันเลย อย่างเช่นเราไม่เข้าใจความรู้สึกเศร้าหรืออารมณ์โกรธของเพื่อน คิดดูว่าจะเป็นยังไง เราก็คงจะสื่อสารกับผู้อื่นได้ยากขึ้นใช่ไหมคะ ทุกคนก็ต่างจะไม่เข้าใจกัน เราก็คงจะใช้ชีวิตกันอย่างลำบากน่าดูเลย ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกนะคะว่า EQ เนี่ยมีความสำคัญมากกว่า IQ ในแง่ของการประสบความสำเร็จในชีวิตอีกด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมิวก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยมา checklist ตัวเองนะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เข้าข่ายว่ามี emotional intelligence ต่ำหรือเปล่านะคะ ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด 10 ข้อ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อนะคะ ข้อแรกเลยเป็นคนที่โกรธง่าย เรื่องเล็กน้อยเนี่ยก็เก็บมาเป็นอารมณ์ ข้อ2นะคะ ชอบปะทะทันทีในขณะที่ยังมีอารมณ์โกรธอยู่ ข้อที่3นะคะ ก็คือฟังเพื่อโต้แย้งกลับเท่านั้น ข้อที่4นะคะ นินทาว่าร้ายผู้อื่น ข้อที่5ค่ะ ไม่ชอบให้ใครขัดใจ ไม่ค่อยยอมรับความคิดเห็นต่างนะคะ ก็คือเป็นพวกที่ชอบโทษนั่นโทษนี่นะคะ หรือคนที่มีปัญหาในเรื่องของอัตตาหรืออีโก้ของตนเองที่เกินขนาดนั่นเอง ข้อที่6นะคะ ตัดความสัมพันธ์กับคนรอบตัวได้ง่ายค่ะ ข้อที่7แสดงความก้าวร้าวหรือชักสีหน้าเมื่อรู้สึกไม่พอใจ ข้อที่8นะคะชอบอยู่กับคนที่เห็นดีเห็นงามกับตัวเองเท่านั้นนะคะข้อ9มือสั่นหัวใจเต้นเร็วความดันโลหิตสูงเมื่อมีอารมณ์โกรธมากข้อที่10โต้แย้งกลับด้วยคำพูดหยาบคายเพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกเจ็บปวดซึ่งทั้งหมด10ลักษณะนี้นะคะมันสื่อถึงการที่คนเหล่านี้เนี่ยมีการจัดการทางอารมณ์หรือมีความฉลาดทางอารมณ์ค่อนข้างต่ำนั่นเองค่ะ เราก็จะเห็นแล้วเนาะว่าลักษณะนี้มันคือเป็นการจัดการอารมณ์ที่ไม่ดีวันนี้นะคะ The Boom เนี่ยจะมาพร้อมกับข้อแนะนำดีๆให้กับทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมคะมิวก็เลยจะมาพาทุกคนเนี่ยมารู้จัก character ของคนที่มี EQ สูงกันค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมี EQ ที่เพิ่มขึ้นนะคะเราจะต้องมี4องค์ประกอบนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ self awareness ต้องตระหนักรู้ในตัวเองคือรู้อารมณ์ของตัวเองนะคะการเพิ่ม self awareness เนี่ยมันคือการที่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันรู้ให้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ได้ค่ะข้อที่2นะคะ self regulation การควบคุมตัวเองการที่เราจะพัฒนาทักษะด้านนี้เนี่ยจะต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์ตัวเองให้เป็นเช่นถ้าเกิดว่าเรามีอารมณ์โกรธใช่ไหมคะให้สังเกตว่า มีอะไรเป็นตัวกระตุ้นอารมณ์โกรธของเราและให้คิดว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นมาเราก็อาจจะหาวิธีโดยการใช้เทคนิคแบบว่าหายใจเข้าลึกๆเพื่อที่จะได้ระงับอารมณ์โมโหหรือว่าการนับเลขในใจเป็นต้นค่ะข้อที่3นะคะ self motivation แรงจูงใจของเราเนี่ยมักจะได้รับผลกระทบโดยตรงจากอารมณ์เลยนะคะเมื่อคุณถูกรบกวนโดยอารมณ์คุณอาจจะรู้สึกว่ายากในการที่จะทำสิ่งต่างๆให้ผ่านไปได้ดังนั้นวิธีการที่เราจะบูสต์อารมณ์ตัวเองขึ้นมาเราจะต้องพัฒนาในเรื่องความมีระเบียบวินัยในตัวเองนะคะควบคู่กันไป อาจจะมองหาสิ่งเล็กๆที่เราทำแล้วสำเร็จเราก็ให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะคะการฉลองความสำเร็จเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มแรงจูงใจของเราในการทำสิ่งที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ข้อที่4นะคะ empathy คือความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนั่นเองนะคะโกแมนเนี่ยคนที่เป็น นักจิตวิทยาในทางด้าน emotional intelligence เนี่ยเขาได้บอกว่ามันถือว่าเป็นทักษะพื้นฐานของคนเลยค่ะการพัฒนา empathy เนี่ยสิ่งแรกเลยนะคะคือการที่เราพยายาม มองในมุมมองของผู้อื่นจินตนาการว่าพวกเขาจะรู้สึกยังไงและเราก็ใช้ทักษะในการฟังให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้เข้าใจสิ่งที่ผู้พูดแสดงอารมณ์ของพวกเขาทั้งหมดนั่นเองค่ะ ข้อที่5นะคะ social skill ทักษะทางสังคมเนี่ยคือความสามารถที่เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นหรือพูดง่ายๆก็คือการที่เรามีทักษะการติดต่อสื่อสารที่ดีซึ่งมันจำเป็นมากๆนะคะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นเพราะเราจะต้องมีการสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจไม่ว่าจะทางอารมณ์ข้อความหรือ body language ต่างๆซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา EQ ที่สำคัญค่ะ ทั้ง 5 ข้อนี้นะคะ มันก็เป็นส่วนประกอบในการเพิ่มทักษะความฉลาดทางอารมณ์หรือ emotional intelligence นะคะ ต้องบอกเลยว่าทักษะนี้ไม่ได้พัฒนากันง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันมีหลายองค์ประกอบย่อยที่เป็นรากฐานของการมี EQ ที่ดี ทักษะ EQ เนี่ยเป็นทักษะที่จำเป็นในทุกสายงานเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมี EQ หรือการจัดการอารมณ์ที่ค่อนข้างแย่นะคะ อาจจะทำให้เราเนี่ยทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ยาก มิวเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ จึงอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในวันนี้นะคะ เมื่อเราเนี่ยจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ดี เราก็จะสามารถจัดการสิ่งต่างๆได้ดีตามไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะยังไงทุกคนอย่าลืมลองไปฝึกทักษะหรือว่า skill emotional intelligence อันนี้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ The Boom ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับฟัง สวัสดีค่ะ